ワイルドリフトへようこそ。
ยูฮูวันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์เล่นวันละตัวอีกแล้วนะ วันนี้มาถึงตัว Ashe เอ ดี ซี ของเรา ตัว basic พื้นฐานเลยนะ เล่น
ミニオンが出撃しました。
ง่ายๆ แต่ late game อย่าดูถูกตัวนี้นะ เถื่อนมากๆ แต่ต้นเกมก็จะโดนกดนิดหน่อย เราต้องยืนดีๆ วันนี้ถ้าใครได้ดูปกคลิปก่อนเข้ามาก็จะรู้ดีว่า ulti โดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ulti มันค่อนข้างจะโดนง่ายนะ เพราะว่ามันสามารถบังคับให้เลี้ยวได้นิดหน่อย แต่ก็ถ้าเล็งดีๆอ่ะ มันโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามคิดแน่นอน แต่ดูเหมือนว่า sup ของเราน่าจะใช้ skill ไม่เป็นนะ ต้องรอดูอีกที จังหวะนี้ต้นเกมเราค่อยๆล้าน minion เอา อัพสองนำนะ แต่ step แรกก็คืออัพสอง หนึ่ง แล้วก็สามไว้ แล้วพอเลเวลสี่ก็อัพสองยาวๆไป ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฟาร์มไปก่อนนะ ที่ผมทำแบบ full game ไม่ตัดช่วงนี้ก็เพราะว่าอย่างที่เคยเคยบอกไปว่าอยากให้ดูวิธีการฟาร์ม การเดินเกม การหลบ skill อย่างนี้ให้ทุกคนได้ดู นี่นี่ที่ผมบอกว่า sup มันเล่นไม่ค่อยเป็นเพราะว่าปกติ combo ของตัวไอ้วัวเนี่ย มันจะต้องพุ่งเข้าไปก่อนจะพุ่งถึงตัวนิดนึงอ่ะ แล้วจะต้องใช้ skill หนึ่งเพื่อทุบ
味方が倒されました。
แต่ผมยังไม่มีตัวนี้ก็เลยเอามาทดสอบให้ดูไม่ได้นะ แต่เราได้
敵を倒しま した。
double kill โอเค ได้แค่ตัวเดียวนี่นา ไม่ได้ double kill ไม่เป็นไร อ่าต้องแลก
倒されました。
ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ แต่ถือว่ายังดีที่เราได้ตัวหนึ่ง เออ เมื่อกี้ลืมบอกไป ที่พูดค้างไว้เมื่อกี้คือที่ให้ดู full game อ่ะ เพื่อให้ดูการเดิน การหลบ skill การต่อ ไม่งั้นถ้าให้ตัดแบบช็อตต่อสู้ ช็อต kill
ミッドレーンのタワーが攻撃されています。
หรือไฮไลท์อ่ะ ทุกคนก็จะไม่ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะ
ボットレーンのタワーが攻撃されています。トップレーンのタワーが攻撃されています。
มันอาจจะยาวไปหน่อยก็กดแบบปรับให้เป็น หนึ่งจุดห้า ให้ความเร็วมันเพิ่มขึ้น หน่อยนึง ครึ่งนึงก็ยังดีนะ อ่า ถ้าตรงเนี้ย sup เล่นเป็น sup มันต้องเดินนำหน้าเราแต่มันไม่มาไงประเด็น
味方が倒されました。
ถึงได้บอกต้นเกมว่า sup ตัวตัวเนี้ยเขาเล่นไม่เป็น
倒されました。
โอเค อันนี้เราก็พลาดเองนะ นี่นี่นี่เมื่อกี้คือ combo ที่ถูกต้องนะ พุ่งแล้วก็ทุบ แต่ไม่เป็นไร เมื่อกี้ถือว่าเราพลาดเอง ค่อยๆเริ่มมาใหม่นะ แต่โอเค ป่าของเรา jungle เก็บตกได้อยู่ ตอนนี้เราต้องรีบเดินนะ แต่ตรงกลางเซตน่าจะกลับไปได้แล้วนะ สกอร์ก็โอเคสูสีอยู่ ตอนนี้เราก็ฟาร์ม minion ไป อืม พยายามอย่าใช้ ulti เล่นนะ อย่าใช้ ulti เล่นเพราะว่า cooldown มันค่อนข้างจะนานนะ มันไม่เหมือน ulti เอส แอล ที่แบบใส่ skill หนึ่ง แบบ ulti ไปแล้วอ่ะ พอ skill หนึ่งโดน minion หรือศัตรู มันก็จะลด cooldown skill ไง แต่อันนี้มันไม่ลดให้นะ เพราะงั้นต้องคิดนิดนึงก่อนจะ skill แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะงก skill ulti ไว้นะ แบบถ้าเรากด ulti เปิดให้เพื่อนได้ก็คือกด ulti ให้เพื่อนนะ อย่างเงี้ยปุ๊บเราเห็นเกฟเข้ามาไง เราก็ ulti ไปเลย แต่เผอิญเกฟมันช้าไปหน่อย ซึ่งก็อาจจะเสียฟรี อ่า เราต้องฮิวนะ เราถอยก่อนก็ได้ ค่อนข้างจะงกฮิวนิดนึงสำหรับ เอ ดี ตัวนี้ คือผมนี่เองงกฮิวหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าตรงข้ามเสียไปเยอะอยู่นะ เห็นแฟดกับฮิวไปเมื่อกี้ โอเค แต่ jungle ของเราก็ยังเก็บได้อยู่ ตอนนี้เราค่อยๆเล่นไป ถือว่าสกอร์ยังสูสีอยู่นะ เราอย่าเพิ่งเครียดว่าเออเราตายสอง หนึ่ง เราได้หนึ่ง เราตายสอง หรือเราได้หนึ่ง เราตายสาม เราต้องใจเย็นๆไว้ก่อน เอ ดี ซี เก่ง late game นะ ถ้าถ้าไม่นับบางตัวอย่าง เอสเรียล เนี่ยแบบต้นเกมมันก็ได้อะ อ่า เซตมาแล้ว แล้วก็พยายามกด slow ไม่เป็นไร เซตชุดเดียวได้ เราค่อยๆเล่นไป เรารอ late ประมาณสักสิบนาทีของสักสองชิ้นก็ได้นะ บิวเป็นคิใหญ่หรือเรียกว่า ไอ อี นะทุกคน ไอ อี เรียกสั้นๆเลยว่า ไอ อี ของไอเทมใน LoL Wild Rift เนี่ยเขาจะเรียกว่า ไอ อี ผมได้แล้วนะ แล้วก็ชิ้นที่สองเป็น Statikk Shiv ก็คือดาบช็อตนี่เอง สองชิ้นนี้บวกกันอะยังไงก็ โอ พี Carry ที่เน้นการแบบ Auto Attack นะ แบบ โอ พี ทุกตัวออกแค่สองชิ้นนี้พอ อ่าฮะ ป่า mid เขามา ซี ซี เขาก็เยอะอยู่นะ mid ก็เป็น charm ได้ ซับแล้วก็ slow แล้วก็ล็อกเราได้ เราต้องช้าๆหน่อย เออเมื่อกี้ก็ ผิดพลาดนิดนึง เห็นอะไรไหม ที่ซับเขาแฟดแล้วก็จะใช้ท่าสองพุ่งชนกลับมาเนี่ย แต่บังเอิญไปโดนมีเนียน แต่ถ้าทำถูกจังหวะสวยนะเมื่อกี้ ถ้าทำได้ เป็นอีก combo หนึ่งที่แนะนำนะ แฟด จริงๆมันต้องแฟดแล้วก็ทุบนะ เมื่อกี้เขาลืมทุบแหละ จริงๆจริงๆอ่ะ เอ้ย เราต้อง ฮิวให้เพื่อนหน่อย ไม่งั้นเพื่อนตาย อ่า เอาไง ฮิวดีไหม ฮิวแหละ เออ อย่างนั้นแหละ อืม เราฮิวช้าไปเพราะเพื่อนโดนล็อก นี่คือการงกฮิว ไม่ควรทำตาม เอาง่ายๆ อ่า จะใช้ดีไหม จริงๆ ถ้ามี ไอ อี ก็ควรใช้แหละ แต่เราก็ไม่ใช้ เรายังสู้ไม่ได้นะ เรายังไม่มีไอเทมหลักเลย เราค่อยๆประคองเลนไปก่อน รอซับเกิดก่อน อ่า อันเนี้ยซับกำลังมาแล้ว เราเตรียมตัว กด ulti ใส่ได้เลย เนี่ย อย่างเงี้ย เราก็ ulti ใส่ไปเลย อ่า ซับไม่ โอเค เรา ulti ได้นะ ไม่ได้ฮะ โอเค ไม่เป็นไร กลับมาก่อน อ่า โดนเน้นๆเลย อย่างที่ผมบอก มันต้องเก็บ ulti จริงๆ มันไม่ make sure หรอกเมื่อกี้ อาจจะช่วยเพื่อนได้หรือไม่ได้ก็ มันอยู่ที่สถานการณ์ แต่จริงๆ ก็ควร ulti นะ เมื่อกี้ ถ้าอยากให้เพื่อนรอด อ่า ผมพลาดเอง แต่ตอนเนี้ยเซต จริงๆ เราเห็นเซตมาแล้ว โอเค เรากด ulti ไปเลย เซตมาแล้ว อ่า โดนล็อกอีก อืม เอาไงดี ไม่ได้ฮะ จริงๆ จังหวะเนี้ยเราควรเคลียร์เลนให้ไวที่สุดเพื่อจะกลับบ้านนะ แต่ ฝั่งนั้นเขาไม่ปล่อยให้เรากลับเลยนะ เพราะถ้าเรากลับเนี่ยป้อมแตกแน่นอน เราต้องรีบเคลียร์เลนนะ แต่ตอนนี้เราตีช้ามาก เพราะของเรายังไม่ได้ ตอนนี้เราน่าจะกลับบ้านได้แหละ ฝั่งศัตรูน่าจะกลับเหมือนกัน โอเค ได้ ไอ อี ได้รองเท้า อ่า ออก โอเค ออกรองเท้าชิ้นเดียวพอแล้วกัน อ่า ป่าเราได้อยู่ ป่าเขาก็ได้ อืม เกมไม่ตามมากนัก ไม่เป็นไร โอเค เราได้ของชิ้น ไอ อี ชิ้นแรกแล้ว ซึ่งน่าจะ มีหือมีอือกับ ฝั่งตรงข้ามได้อยู่ อ่า จังหวะนี้ เนี่ย คือจะทำให้ดูว่าหลบ skill ยังไงนะ ไม่งั้นดูแต่จังหวะไฮไลท์หรือจังหวะบวกกันน่ะ มันก็จะไม่เห็น ตอนแรกๆว่าเออเราหลบ skill ยังไง อ่า รีมานะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่รีมา โอ้โห โดนเตะอย่างนี้ ตายยังไงเรา ulti ก็ช่วยไม่ได้นะ ฮิวก็เพิ่งมา แย่เลย เลือดเหลือน้อยๆทั้งนั้นเลย อืม เซตน่าจะได้หมด โอ้ ได้อยู่ อ่า ลัก ลัก อ่า เราจะดวลดีไหม เราเก็บ stack ท่าหนึ่งก่อน ให้ได้ stack ห้าครั้งก่อน โอเค บวกแล้วกัน บวก บวก เอาแล้วนะ ได้อยู่ ประมาณนี้นะ โอเค รักเขาที เราต้องแฟดหนีนะ ไม่แฟดก็ได้ ได้อยู่ มันก็จะประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้เราได้สตาร์ติชีวะ แต่อย่าเพิ่งกลับบ้าน ในเมื่อเพื่อนเอามังกรเราต้องช่วยเอานะ มังกรไฟเป็นตัวที่ ดีสุดๆ ดีมากๆเลยแหละ เพราะว่ามันเพิ่ม damage ของเราได้ นอก นอกจากมังกรไฟ มังกรดินอีกตัวที่ทำให้เรา ทำให้ตี แบบพวกบารอนหรือมังกร แล้วก็ ป้อมได้แรงขึ้นนะ มังกรดิน สองมังกรตัวเนี้ยที่แนะนำ แต่จริงๆก็ควรเอาทุกตัวแหละ ถ้ามีโอกาส โอเค เราได้สตาร์ท โอเค ดาบ อืม เอาอะไรดี เราเอาต้านเวท กันลัก กันมิดเขา โอเค ได้อยู่ กันเวท พอแอสเรียลเราก็ยืนสู้ได้นะ โอเค อย่างเงี้ยที่ผมบอก อันติไป กดเลี้ยวหน่อย โดนลักเต็มๆ โอเค ได้อยู่ ตอนนี้อันติยังไม่พลาดเลยนะ อย่างที่เห็น มันก็คงแน่อยู่แหละ เพราะว่าเพิ่งใช้อันติไปสองครั้ง แล้วก็จะจ่อไป หมดด้วย เอ่อ แย่แล้ว เราต้องถอยกลับมา การเลน เอ่อ ตีได้อยู่ เราตีสโล เราสู้ได้ เราตีสโล วางวอร์ดให้เห็น โอเคได้ แต่ว่าด้านบนโดนถ่ายยับเลย เราต้องรีบถ่ายป้อมละ เวลาเล่นเลนแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็น solo lane หรือว่า bot lane ก็พยายามเอา Honey Fruit ของ ฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดนะ เพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามได้รีเลือดบ่อยๆ นี่ก็เป็น trick เล็กๆนะ แต่ถ้า ศัตรูมาแล้วอย่าฝืนไม่เอาเชียวนะ ไม่งั้นจะโดนสวนได้แบบง่ายๆ ตอนนี้เราได้
ボットレーンのタワーが攻撃されています。
ตัวทองมาละ โอเค อ่า เราจะออกอะไรดี ดูดเลือดดีกว่า ดูดเลือดใหญ่ ไม่เอา ไม่เอารูนคิง เอาดูดเลือดใหญ่ดีกว่า เพื่ออะไร ฝั่งนู้นมีการเลนก็จริงนะ แต่ตัวอื่นบางหมด นอกจากการเลน เพราะงั้น รูนคิงมันก็ ก้ำกึ่งแบบ มีประโยชน์แหละ รูนคิง เพราะว่าตีสามทีเราได้ดูดเลือด แล้วก็ได้ความเร็วในการโจมตี ได้ความเร็วในการเคลื่อนที่มา แต่ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึง เห็นปะ ตัวทองมันใช้ได้หลายสถานการณ์แบบเมื่อกี้ เมื่อกี้ถ้า มิดเขาไม่กดตัวทองนะ เขาตายละ ซึ่งตัวทองเนี่ยดี ดีสุดๆ บอกเลย แต่คนอื่นจะออกอย่างอื่นก็ไม่ว่ากัน แล้วแต่สไตล์นะ แต่สำหรับผมตัวทองดีสุด โอเค ตอนนี้เราค่อยๆนะ เออ แล้วก็ใกล้จะเป็นประมาณวันที่ เจ็ด แปด เก้า เนี่ย จะมีตัวใหม่มา แล้วก็เหมือนเขาประกาศว่าวันที่ เก้า เนี่ย เขาจะแยกเซิร์ฟจากจีนสักที ไม่รู้จริงไหม แต่ถ้าจริงเราก็จะได้เล่นแบบสงบสุข เราจะได้ไม่ต้องเจอพวกจีน หรือคนอื่นน่ะ อย่างที่ทุกคนน่าจะเข้าใจกันนะ โอเค ตอนนี้เราสกอร์สูสีอยู่นะ เออ เราต้องขึ้นไปช่วยกลางละ อันติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไง ประมาณนี้ อันติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรากะเอาง่ายๆนะ อืม เราต้องอยู่หลังไว้ เราอย่าแหลมแบบยืนหน้านะ ถ้าเราไม่ใช่เกฟอะ เกฟอะ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือต้องยืนหน้าเพื่อตี เพราะว่ามันตีใกล้ไง ถ้าตีไกลแล้วไม่แรงนะ ต้องตีแบบประชิดตัวศัตรูแหละถึงจะแรง แล้วก็เวนก็อีกตัวที่แบบระยะการโจมตีใกล้ แต่ตัวระยะไกลๆอย่างแอสหรือจิง หรือตัวที่มันตีไกลๆ ควรจะยืนหลังเข้าไว้นะ อย่าแหลมไปไม่งั้นตายได้ง่ายๆ เพราะตอนเนี้ยนาทีที่ สิบสาม ถ้าตายเนี่ยอาจจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วิได้นะ ในเวลาประมาณเนี้ย แล้วถ้าตายเนี่ย อย่างน้อยหนึ่งป้อมหายแน่ๆ ถ้าแบบตายกันทุกคน เห็นไหม เมื่อกี้ตัวทองทำให้ลักรอดนะ อย่างเงี้ยแหละ ประโยชน์ของตัวทอง อ่า เราต้องเลี้ยวหน่อย โดนอีกแล้วหนึ่งดอก อ่า ถ้าเมื่อกี้ใครเห็นในมินิแมปนะ ผมบังคับการเลี้ยวอยู่นะ จริงๆมันจะพุ่งไปตรงกลาง ผมกดลงมาด้านล่าง มันทำให้เลี้ยวมานิดนึงเพื่อให้โดนรีซิน โอเค เรายิงได้นะ เราแฟด อันนี้ไงตัวทอง แต่ตัวทองอย่างนี้อย่าใช้เพราะว่า มันก็ดาบสองคมแหละตัวทอง เพราะว่าถ้าเราใช้แบบเมื่อกี้ ใช้ไปก็ไม่รอด เพราะว่าเราจะอยู่นิ่งกับที่แล้วให้ศัตรูที่ตามมาเข้าใกล้ได้ อ่า สู้กาเลนไหวอยู่ อือหือ เราลืมกดตัวทองนะเมื่อกี้ แย่หน่อย อืม ตอนนี้ป่าเขาเกิด อาคาริเริ่มเกิดแล้วฮะ ได้อยู่ ตอนแรกก็เสียท่า คิดว่าอาคาริจะไม่เกิด ตอนนี้เริ่มเกิดแล้วอาคาริ เราค่อยๆ อีกเจ็ดร้อย อีกนิดเดียว อีกสองร้อย เราก็ได้ดาบดูดเลือดใหญ่แล้ว ตอนนี้สกอร์สูสีอยู่นะ ป้อมก็พอๆกัน แต่กระแสเกมอะ ถ้าเราดูกระแสเกมเป็นอะ ตอนเนี้ยกระแสเกมจะมาทางผมซะมากกว่านะ เพราะเราได้มังกร อ้าวไม่สิ เขาได้มังกรสองตัวตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย โอ้แย่ละ ตอนนี้กระแสเกมเปลี่ยนละ เขาได้มังกรสองตัวนะ ถึงจะเป็นมังกรน้ำกับมังกรลมก็เถอะ แต่สองตัวถือว่าสาหัสอยู่นะ อ่า เราได้ดาบดูดเลือดใหญ่แล้ว คราวนี้น่าจะได้อยู่ ค่อยๆนะ เออ เราจะพลาดอีกไม่ได้ ต่อไปเราต้องออกธนู เพราะว่าจะได้ตีแบบ มันจะมีตัวช่วยอีกสองชิด มันจะตีกระจายง่ายๆ ตีกระจายสองเป้า โอเคได้อยู่ แต่ไม่น่ารอดนะ อ่า เอาไงดี เราต้องยืนหลัง โดนอีกรอบ เข้า เข้าหน่อย ได้อยู่ เราตี เราฮิวให้เพื่อน โอเค เพื่อนได้อยู่ เราก็ได้ เราได้ double kill นะ อ่า แต่ข้างล่างการเลนไถป้อมยาวๆเลยฮะ ต้องมีคนกลับไป อาคาริกลับไปแล้ว อ่า มีซับของเราอยู่กับการเลนเราก็ต้องสมทบไปนะ ค่อยๆนะ เราได้ ได้แล้วแหละตอนเนี้ย จังหวะนี้ อ่า เราพลาดนิดนึง เราไม่คิดว่าการเลนจะย้อนกลับ โอเค แต่ไม่เป็นไรตอนนี้สกอร์เรานำมาสองตัว การเงินก็น่าจะดีขึ้นหน่อยนึงจากไฟต์เมื่อกี้ เราค่อยๆเล่นนะ เราเกมนี้มีสิทธิ์พลิก มีสิทธิ์แพ้ แล้วก็ชนะได้ในเวลาเดียวกัน เราต้องค่อยๆเล่น อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นเกมคือการดูแบบ full game อ่ะ มันอาจจะน่าเบื่อนิดนึง ก็อยากให้ทุกคนดูแบบกอ หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ย จะได้รู้ว่าการหลบ การเดินเป็นยังไงนะ เมื่อกี้ถ้าเราเดินแบบกลับมาป้อม แล้วก็มาหาการเลนน่ะ เราอาจจะไม่ได้ แบบถ้าการเลนมันไม่ย้อนกลับมา มันก็ไม่ตาย แต่เมื่อกี้มันย้อนกลับมาเอาคิวไง แต่ถ้าเราเดินแบบ เดินโง่ๆอ่ะ เราก็จะไม่ดักการเลน แต่เมื่อกี้การเลนมันย้อนกลับมาก็ถือว่าได้ไป หรือว่าอย่างเงี้ย ถ้าผมตัดไปตอนบวก ทุกคนจะไม่รู้เลยว่าผมแอบอยู่ตรงนี้ เพื่อมาอันติ ประมาณนี้ แล้วก็จะโดนอย่างนี้ แล้วเราก็จะได้คิวหนึ่งตัว กดตัวทองก็ตายอยู่ดีนะตอนนี้ เห็นไหม ทุกคนก็จะไม่รู้เลยว่าระหว่างนั้นผมทำอะไรอยู่ ถ้าผมตัดเป็นไฮไลท์ หรือว่าแค่ฉากต่อสู้ ก็จะอธิบายหลายๆคลิปนะสำหรับการอัดแบบ full game มันทำให้การเดินการอะไรทุกคนจะได้เข้าใจง่ายด้วย ดีกว่าดูแต่คอมโบอย่างนี้เท่หรือว่าอะไรนะ การเดินก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งสำหรับเกม โมบ้า นะ ถ้าเดินผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว โอกาสแพ้ยาวๆอืม อาคาริเราก็โหดนะประเด็นนะ สองหนึ่ง เอาชนะได้ แต่ตอนเนี้ยเราต้องฮิวให้เพื่อนละ กดฮิว ไม่ได้ ไม่เป็นไร เราได้อยู่ เออ เราต้องกดฮิว สู้ โอเค ประมาณนี้นะ ตอนนี้มันสูสีเกินอะ ซึ่งมันยากตรงที่การเลนมันแยกดันเนี่ยแหละ จริงๆเราสามารถกดดันได้เรื่อยๆนะ แต่ยังไม่มีใครเอาการเลนได้เนี่ยสิ การเลนตอนนี้มันต้องลุมอย่างเดียว ประมาณนี้นะ โอเค เนี่ย พอการเลนมันโดนตีนิดหน่อยมันก็กด skill หนึ่งหนีไปแล้ว พยายามกด โอเค ไม่มีใครเอามังกร พยายามกด skill สาม ตัวนกเปิด map เนี่ย เอามังดูว่าพื้นที่ไหนโดนเอามังกรหรือเปล่านะ เอ่อ ต้องไปช่วยนิดนึง อติเจาะหน้าได้อยู่ อันติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ ไกลขนาดนี้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็บ้าแล้ว แต่ก็อยากให้รู้แบบทริคเล็กๆน้อยๆนะ เวลาอันติอ่ะ จะได้แบบไม่เสียเปล่านะ เพราะว่าเนี่ย สี่สิบ นาทีนะ ค่อนข้างนานนะ อ่า เกือบ เราเกือบเสียมังกรตัวนี้ไป อ่า เราต้อง นี่ไง รีเซ็ตเราว่าแล้ว ไม่เป็นไร เขาไม่กล้ามาหรอก เราต้องวอร์ด นั่นไง เราก็โซนไว้นะ เราโซนได้เพราะว่าเลือดเขาเหลือแค่นั้นเอง อ่า ไม่เป็นไร มังกรรีเลือด แต่เราเอารีได้อยู่ ได้รีเซ็ตแล้ว แล้วก็มาเอามังกรต่อ การเล่นแบบเนี้ยทำให้มีสิทธิ์ชนะนะ ชนะมากขึ้น กินฮันนี่ฟู้ดก่อน โอเค เราได้มังกรมาแล้ว โดนอีกที อันติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ว่า อันติเราไม่ต้องหวังคิวหลัก หวังล้านนะ อันติเราเอาไว้เปิดยังได้เลย อย่างที่ผมอันติเปิดใส่ ลักเมื่อตอนที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้เพื่อนได้คิวไป แล้วเราก็ตัดได้ไปตัวหนึ่ง เนี่ยแหละ จุดสำคัญของอันติของแอช หรือว่าจะคิดแต่อันติเอาไว้แบบศัตรูมาล้วงแล้วก็อันติ อย่าคิดแต่อย่างนี้ เราต้องเปิดความคิดใหม่ๆคืออันติแล้วก็อันติเปิดบ้าง เออ เราต้องช่วยเพื่อนแล้วล่ะ แบบนึงคิวให้เพื่อน โอเค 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 เขาใช้แฟลชหนี เราต้องมาเอาบาลอนต่อนะ เพื่อไม่ให้โดนลาไป เอ้ย ลัก เกือบ โอ้โห ถ้าเมื่อกี้เขาแย่งบาลอนไปได้นี่ มีสิทธิ์พลิกนะ อืม รีรี อ่า โอ้โห งกแปดไม่พอยังงกตัวทองอีก แต่มันก็แรงจริงอ่ะ เวลารีออกของได้สักสามชิ้นนะ ไม่มีสิทธิ์ ไปแบบต่อล้อต่อเถียงเลย ถ้าแบบโดนเตะไปแล้วอะพอโดนเตะเราเหมือนโดนสตันอะเนี่ยหนึ่งชิ้น โอ้มีทุกชิ้นแล้วอะรีตอนนี้เกิดสุดๆโดนเตะทีเดียว เอ ดี ซี ตาย แต่ตอนนี้ทีมเราได้เปรียบอยู่นะ ได้ป้อมด้านล่างแล้วหนึ่งป้อมนะ ป้อมใน อ่า เกมตอนนี้ไม่ใช่เวลาฟาร์มแล้วนะ โอเคไปเลย จริงๆก็น่าจะออกได้แล้วนะ น่าจะจบเกมได้แล้วแหละ ถ้าหวังเยอะอย่างนี้ ฝั่งหนูที่พอจะเลทได้ก็ แอดเรียวตอนนี้เลทก็ได้อยู่นะ ตัวอื่น ที่ผมบอกตัวที่น่ากลัวคือลักนะ ลักเนี่ยน่ากลัวตอนเลท เพราะว่าอันติประมาณ สิบยี่สิบ วิก็อันติทิ้งได้แล้วอะ แล้วก็ท่าหนึ่งก็ล็อกได้บ่อยขึ้น อ่าเราอันติจากนี่กลางแมป อ่า เอาไงดี ประมาณนี้ กดเลี้ยวเลยนะ นี่ นี่เห็นไหม เห็นมันเลี้ยวไหมเมื่อกี้ นั่นแหละ เพื่อให้โดนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เราจบเกมได้อยู่แหละ โอเค เรามาแล้ว เราตีป้อมนะ เราอย่าไปสนใจเราเน้นป้อม เน้นป้อม ตีป้อม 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 อ่า โดนเตะออกมาไม่เป็นไร โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน